ดีครับ อากาศยามเช้าครับ ยามเช้าที่ฝนตก น้ำเต็มเลยครับ โอ้หน้าบ้านครับกัด ถ่ายไม่ทันครับ โอ้โห จังหวะถ่ายไม่ทัน ตอนกัด ได้สวยเลยครับ
เฮ้ย gripper เหี้ยใหญ่ด้วยว่ะ
ใหญ่ใหญ่เอาสวิงมาดีกว่า
ขี่กูไม่กล้าเลยกูกลัว
สวิงช้อนดีกว่า เดี๋ยวไอ้นี่
กูขี่ออกกูขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาปลาหน่อย ก็ดี ไอ้เหี้ยถ้ากูตีไม่กัดกูเหรอ มันรู้งาน
ไม่ได้สวิงยังวะ
ไอ้ปัดเหี้ย ตอนกูตีอ่ะไม่กัดกูหรอก โอ้โห เยอะ เรื่องมันใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้ยตายห่าแล้วสวิงกันนะเดี๋ยวเบ็ดแม่งไอ้นี่ดิ ได้ ไอ้สวิงที่กูทิ้งไว้เนี่ย
อยู่นู่น
เอาขึ้นมาคราวนี้ติดเบ็ดบานแล้วมึงงาน
ไม่เท่าไหร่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  โอ้ได้ เฮ้ยไปเคียงไว้ เคียงไว้เคียงไว้
ทีมา เดี๋ยวกูปลดเองเดี๋ยวมันเข้ามือมึงอีก
แบบนี้นะ ไอ้ที่มันกัดไม่ได้ เอารู้ป่ะ
ใส่เลย
ไม่ใช่ วันนี้ไปไหนเนี่ย
นี่เลยดีกว่า
ดอกไหนเนี่ย
กลางนี่เลย
เรื่องใหญ่โตมโหฬารแล้ว นี่ไม่เคียงแล้วล่ะ เรื่องนั้นมันใหญ่โตมาก
บอสกลางนี่เด้
เออหนูกะให้อันนั้นไปเคลียร์เองนะ
กี่เซนวะ
ทางนี้
เออวางยาว
เนี่ยตึงเปี้ยตึงกว่านี้ไม่มีเนี่ย เฮ้ยใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยเล่นไป
เออได้อยู่ ขอเริ่มมือก่อนดิ
เฮ้ยอย่าอยู่ทำเล่นไป ถ้านับนี่นะ
ได้ไซส์ใหญ่เลยครับ
นี่
ปล่อยบ่อครับได้แล้วก็ปล่อยบ่อ ในบ้าน
กูถ่าตื่นตั้งแต่ตี 4
อุ้ยอุ้ย
เหี้ยอะไรวะ อะไรของมึงอุ้ยใหญ่ด้วย
อุ้ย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 
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย คุยอะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกระสูงเหรอ
กระสูบ
อุ้ยใหญ่อีกแล้วโอ้โห
อุ้ยใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ตกแม่งเลย
โอ้ยใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้ว
วันนี้กูให้มึงไม่ได้วันของกู
ใหญ่อีกแล้ว Bad day bad day
วันนี้ไม่ใช่วันของกูไม่ใช่วันของกู
ใหญ่อีกแล้ว
วะ กูทำอะไรผิด
เดี๋ยวเอาขึ้นหนึ่งนู้น มึงมานี่เลยเดี๋ยวกูคีบเองไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็เข้ามือมึงอีกอะ
โตเกียวดิฟ โอ้ยเหี้ยใหญ่กว่าเดิมอีก มันจะอ้วนกว่าเดิม
โอ้โห
เหี้ยกว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิมปะ
เดิม มันอ้วนกว่าเว้ย มึงเปิดเป็ด
เดี๋ยวคันหัก
เดี๋ยว คันหักเท่าไหร่มันจะตกเกียวดิฟเข้าขากูแหละ
แป๊บ
อันนี้เอามาคันนะกูถือให้ เอามา เหมือนจะใหญ่กว่าเดิมนะ
ใหญ่กว่าเดิมปะ
มันอ้วนกว่าเดิมมันหนาไอตัวนี้มันหนา แต่ไม่รู้ว่าความยาวอะ
ครีมอยู่ไหนวะ บอส
ไอกูหยิบเอง
ครีม
ไอตัวเนี้ยมันหนา กูถือตั้งนานไม่กัด เฮ้ยระวังนะเว้ย นี่กูจะกันนะโอเค
เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ50เหรอเฮ้ยไม่ถึงดิ
ไม่ถึงเมื่อกี้มัน30ฝ่า
เฮ้ยอันนี้ใหญ่กว่าหน่อย
เหมือนจะใหญ่ฝ่านะมันอ้วนกว่าเว้ยเอ้ยใหญ่กว่า มันอ้วนไอ้เหี้ยถ้าตัวนั้นเหมือนจะยาวกว่าเอ้ยที่เดิม
ถ่ายรูปไปหน่อยดิ
ไม่รัดสวิงสิ
เก็บครับตัวนี้ไซส์ใหญ่สวยๆเลยครับ โอเค โอ้ยโดนแล้วครับ กัดบีฟีดครับ พอยเตอร์48อยู่ที่ฝีมือแล้วอย่างเงี้ย
ไซส์มันก็ไม่ห่างกันเลยนี่หว่า
ไอตัวนี้เล็กกว่าหน่อย
เล็กกว่าหน่อย
อ้าวชิบหายแล้วลืมเอา ที่นี่มาอีก
มีแต่ครีมชีพ
ตูม ครีมอยู่ไหนวะ
นี่
โอ้โหแม่งแดกเต็มข้อเลยว่ะ
ผมก็เต็มเงี้ยเลย
จะรอดปะวะเนี่ยตัวเนี้ย อ๋อรอดไป แม่งแดกมิดตัวเลยชิบหาย
หัวไม่โดนอะไรมาหัวไม่โดนอะไรกัดมา
หัวเป็นแผลเนี่ย โอ้โหเลือด ขอวัดหน่อยครับ ปล่อยบ่อในบ้านนะครับผม โอ้ยโดนอีกแล้ว
ไอ้ gripper อยู่ไหนวะ เฮ้ยมอง gripper ไปไหนอะ
อยู่ตรงนั้นอะ
โอ้โหเหี้ยน้องน่าช่วยตรงไหน
น่าจะยกได้อยู่มั้ง
เฮ้ยอย่าดีกว่ามั้ง อย่าไปเสี่ยงกับแม่งเลย
เอ้ย
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมันไม่ได้ตัวสวยวะ
ครีมอ่ะ
นี่เอาไม้สองอันเลย
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วไม่เอา gripper มา
ไม่ต้อง
วางเหยียบเบ็ดอยู่นะ โอเค
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถ้าล็อกอยู่ก็ไม่เป็นไรแล้ว ติดปักเหนียวด้วยเฮีย
เอาไปปล่อยไป ทำคลิปด้วยก็ดี
ระวัง ตัวนี้เท่าไหร่วะเนี่ย
มาที่ลูก รวบเขาให้ เป็นไง นะ ทำไมอ่ะ
โดนแล้วครับผม โอ้โห ลูกมันครับ ใส่เหล็กครับ บอสได้อีกตัวแล้วบอส โอ้ได้อีกตัวแล้วครับ โอ้ยได้อีกตัวแล้วครับผม ได้อีกตัวแล้วครับผม
ครับผมวันนี้ก็ได้ปลาค่อนข้างเยอะนะครับ ไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ ก็ หลุดขาดอีกหลายตัวเหมือนกันนะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พบกัน EP ถัดไปครับ